ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันแบ่งออกเป็น 2 ระบบคือ ระบบภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง ระบบภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง คือการสร้างภูมิคุ้มกันโดยการนำสารที่เป็นแอนติเจนที่ไม่สามารถก่อโรคได้มาฉีดกินหรือทาเพื่อกระตุ้นร่างกายให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านแอนติเจนชนิดนั้นๆ ได้แก่วัคซีน วัคซีนทำมาจากเชื้อโรคที่ไม่สามารถก่อโรคได้ มี 3 ชนิด คือเชื้อที่ตายแล้ว เชื้อที่ทำให้อ่อนกำลัง และทอกซอยด์ 2. ภูมิคุ้มกันแบบรับมา เป็นการรับแอนติบอดีภายนอกมาเลยโดยไม่ต้องรับแอนติเจน เซรุ่มเป็นส่วนน้ำใสของน้ำเลือดกระต่ายหรือม้าที่ได้รับการกระตุ้นให้สร้างแอนติบอดีมาฉีดให้แก่ผู้ป่วยเพื่อรักษา น้ำนมแม่จากการดูดน้ำนมแม่จะส่งให้ภูมิคุ้มกันได้รับผ่านแม่โดยตรง หรือผ่านจากรกที่อยู่ในครรภ์ กลไกการสร้างภูมิคุ้มกันแบ่งออกเป็น 2 ประเภท แบบไม่จำเพาะเจาะจง และแบบจำเพาะเจาะจง แบบไม่จำเพาะเจาะจง 1. การป้องกันทางกายวิภาค เป็นการป้องกันที่สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายจากการกีดขวางตามธรรมชาติได้แก่ผิวหนัง เยื่อบุผิว การปัสสาวะ เป็นต้น 2. การป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายโดยใช้สารเคมีต่างๆ ที่ร่างกายหลั่งออกมาเพื่อให้เกิดสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ต่อมเหงื่อ ขับน้ำเหงื่อที่เป็นสารคัดหลั่ง ต่อมน้ำตา มีไลโซโซมที่สามารถทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียได้ จึงป้องกันการติดเชื้อที่ตาได้ ต่อมน้ำลายอยู่ภายในช่องปากหลัง มีฤทธิ์เป็นด่างยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดได้ ระบบย่อยอาหารมีกรดเกลือภายในกระเพาะอาหารความเป็นกรดสูง ทำลายแบคทีเรียได้ การป้องกันโดยฟาโกไซโทซิส เมื่อจุลินทรีย์หรือสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกาย เนื้อเยื่อบริเวณดังกล่าวจะเกิดการอักเสบขึ้น จากนั้นเม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ทำลายจุลินทรีย์ด้วยการเขมือบแล้วย่อยสลายตัวเองไปพร้อมกับจุลินทรีย์ให้ตายพร้อมกันเป็นหนองมีขั้นตอนดังนี้ เคลื่อนตัวเข้าหาสิ่งแปลกปลอมนั้น เปลี่ยนสมบัติของสิ่งแปลกปลอม กลืนหรือล้อมเข้าเซลล์ ฆ่าหรือย่อยทำลายในเซลล์ ปล่อยสิ่งแปลกปลอมที่ย่อยแล้วออกนอกเซลล์ แบบจำเพาะเจาะจงเกิดขึ้นเมื่อเชื้อโรคเข้าสู่เลือด โดยจะถูกฟาโกไซโทซิสทำลายชิ้นส่วนแอนติเจน จะไปกระตุ้นให้ลิมโฟไซต์ชนิด B เซลล์และ T เซลล์ที่มีความจำเพาะต่อแอนติเจนนั้นมีรายละเอียดดังนี้ B เซลล์มีกลไกการทำงานดังนี้ พลาสมาเซลล์ทำงานสร้างแอนติบอดีจำเพาะต่อแอนติเจนนั้น และเป็นเซลล์ที่เพิ่มจำนวนเป็นส่วนใหญ่ เมมโมรีเซลล์ทำหน้าที่จำแอนติเจนนั้นๆ ถ้ามีแอนติเจนชนิดเดิมเข้ามาในร่างกายอีกครั้ง เมมโมรีเซลล์ก็จะแบ่งเซลล์เป็นพลาสมาเซลล์ออกมาทำลายเชื้อโรคนั้น T เซลล์มีกลไกการทำงานแบ่งออกเป็น 3 ชนิด มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เซลล์ผู้ช่วยทำหน้าที่กระตุ้น B เซลล์ให้สร้างแอนติบอดีที่จำเพาะต่อชนิดแอนติเจน และยังมีหน้าที่กระตุ้นการทำงานของเซลล์อื่นๆอีกด้วย เซลล์ที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมทำหน้าที่ทำลายเซลล์แปลกปลอม เช่น เซลล์มะเร็งและเซลล์ติดเชื้อไวรัส เซลล์ที่กดระงับควบคุมทางการภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้เกิดมากจนเกินไปให้อยู่ในสภาวะสมดุล โดยจะสร้างสารไปกดการทำงานของ B เซลล์และ T เซลล์ที่ชนิด TH และ TC ขอบคุณค่ะ